หลังจากที่ AIS ประกาศโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับงาน Thailand Mobile Expo 2025 ที่ช่วยให้ลูกค้าลดค่าใช้จ่ายสูงสุดถึง 34,000 บาททุกคนก็ตื่นเต้นและคุยกันเป็นกระแสอย่างมาก แต่คุณรู้ไหมว่าข้อมูลนี้อาจเป็นเพียงที่ปลายน้ำแข็งเท่านั้น วันนี้ตันยุนจะพาคุณไปลึกซึ้งเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้และอาจเปิดเผยข้อมูลที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลือกใช้บริการโทรศัพท์มือถือ และอินเทอร์เน็ตที่คุ้มค่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนแต่คุณรู้หรือไม่ว่าข้อเสนอที่ดูดีไปไม่มีอะไรมากนักอาจมีข้อจำกัดที่คุณควรทราบ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้บริโภคมักพลาด ตันยุนคืออะไร เราคือสำนักข่าวการลงทุนที่มุ่งมั่น ที่จะนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องรอบด้านและเข้าใจง่ายเกี่ยวกับการลงทุนตลาดหุ้นกองทุนประกันและเศรษฐกิจโดยทั่วไป เรามุ่งเน้นไปที่การสรุปข้อมูลที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย โดยใช้ภาษาที่เข้าใจได้ง่าย และมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน เพื่อช่วยให้ผู้อ่านสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ทำไมถึงควรติดตามตันยุน เรามีทีมงานมืออาชีพที่อัปเดตข้อมูลใหม่ๆ ทุกวันรวมถึงบทวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งเช่น การสรุปผลประชุมรายงานผลการดำเนินงานการติดตามการเปลี่ยนแปลงของตลาดและการแปลข้อมูลทางกฎหมาย ให้เข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนเรายังมีบทความที่อธิบายข้อมูลด้วยข้อมูลจริง และคู่มือการศึกษาสำหรับการจัดการพอร์ตการลงทุน และการบริหารความเสี่ยง สำรวจเนื้อหาของเราได้อย่างง่ายดาย ใช้เมนูนำทางเพื่อค้นหาบทความในหมวดหมู่ต่างๆ เช่นข่าวล่าสุด https://tanyun.com/category/new ทันหุ้นโฟกัส https://tanyun.com/category/ทันหุ้นโฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://tanyun.com/category/special news กองทุนประกัน https://tanyun.com/category/fund-insurance และคริปโต https://tanyun.com/category/crypto หน้าแท็กช่วยให้คุณสามารถค้นหาบทความเกี่ยวกับหัวข้อเฉพาะเช่นหุ้น ปันผลกลยุทธ์ และเศรษฐกิจโลก หมายเหตุสำคัญ เนื้อหาบนเว็บไซต์นี้เป็นเพียงข้อมูลทั่วไปสำหรับการศึกษาการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้น ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตนเอง หากคุณต้องการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรก และเลือกหัวข้อที่คุณสนใจจากเมนูด้านบน คำถามที่ท้าทาย คุณคิดว่าโปรโมชั่นของ AIS ครั้งนี้จะส่งผลต่อตลาดโทรคมนาคมอย่างไร และคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าข้อเสนอที่ดูดีไปไม่มีอะไรมากนักอาจมีข้อจำกัดที่เราควรระวัง มาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์เถอะ